จบเฮอย่างน่าสงสารมาพันพื้นบ้านอย่างฉัน ไร้ค่าหมดความสัมพันธ์ ทั้งที่รับใช้เธอยังซื่อสัตย์ โอ้โหไม่น่ารอดนะครับแมนยูไม่มีเยื่อใยอะไรอีกแล้วครับถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปทีมไม่มีซานโชแล้วนะครับโอ้โหไร้เงาซานโช อนาคตของเจดอนซานโชกับแมนยูสอเขาถึงจุดปลายทางกันมันแตกหักหลังซานโชถูกตัดออกจากภาพถ่ายหมู่อย่างเป็นทางการของทีมไปเลยนะครับสตาร์วัย ยี่สิบสาม ปีอย่างซานโชมีปัญหาขัดแย้งกับทางเอริกเทนฮากหลังออกมาตอบโต้เทนฮากนะครับว่าไม่เป็นความจริงเลยที่เขาซ้อมไม่ดีจนถูก drop ออกจากทีมนัดแพ้อาร์เซนอล สามหนึ่ง เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นซานโชปฏิเสธที่จะขอโทษและถูก drop จากทีมชุดใหญ่ให้ไปซ้อมกับทีมชุดเยาวชนจนถึงตอนนี้ยังไม่มีวี่แววที่ซานโชจะยอมขอโทษเอริกเทนฮากนะครับแล้วทางแมนยูยังคงบีบซานโชต่อไปด้วยการตัดชื่อออกจากการถ่ายภาพหมู่อย่างเป็นทางการของทีม โดยการถ่ายภาพครั้งเนี่ยครับเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ซึ่งมีการถูกจัดทำขึ้นโดยศูนย์ฝึกแคริงตันจะบอกว่าในคลิปวิดีโอที่ทางสโมสรเผยแพร่ผ่านทาง TikTok นะครับแสดงให้เห็นว่าไม่มีซานโชร่วมอยู่ในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนั่นเลยหมายความว่าถ้าหากซานโชยังยืนยันไม่ขอโทษเทนฮากต่อไปก็มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะถูกขายทิ้งในช่วงตลาดมกราคมนี้นะครับ ทั้งนี้ครับซานโชย้ายจากดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวแพงมหาศาลนะครับ เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์แต่ผลงานกลับน่าผิดหวังมีโอกาสลงเล่นเพียงแค่ แปดสิบสอง นัดทำได้ สิบสอง ประตูผิดกับสมัยเล่นให้กับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ที่ถล่มประตูระเบิดระเบ้อเลยนะครับ ห้าสิบ ลูก หกสิบสี่ แอสซิสต์เงี้ยจากการลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นัดสำหรับเจดอนซานโชนะครับ ตอนนี้คือไม่ได้อยู่ในกิจกรรมของแมนยูเลยนะครับหายไปเลยครับ นั่นแหละครับโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเห็นใจไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนดีนะครับส่อแววย้ายทีมแน่ๆสูงเลยครับในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ ไม่น่าจะไปต่อกับแมนยูได้แล้วมันจบเหตุทุกอย่างนะครับสารสัมพันธ์ของเทนฮากกับซานโชเนี่ยคุยกันไม่ได้แล้วนะครับดูทรงเลยครับไปกันยาก ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับอนาคตของเจดอนซานโชนะครับโอ้จุดจวดจุดจวดนะฮะ